จากที่ได้รับฟังจากคุณหมอนะครับว่าอาการของเขาเนี่ยจะทำให้น้องมีพัฒนาการช้า ร่างกายเขาอาจจะเติบโตปกติแต่พัฒนาการด้านสมองเนี่ยเขาจะดีเลย์นะครับตอนแรกก็ตกใจแล้วก็เราพยายามหาข้อมูลว่าเอ๊ะเราจะมีวิธีการที่จะดูแลน้องยังไงได้บ้างนะครับเราจะ ทำอย่างไรนะครับที่จะทำให้ครอบครัวของเราเนี่ย สามารถที่จะเลี้ยงดูเขาเติบโตไปได้อย่างอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะทำได้
เราก็แค่นั่งคิดว่าเอ๊ะทำไมครอบครัวเราถึงแบบมีลูกเป็นแบบนี้คือแต่พอเราคิดไปคือร้องไห้ไปมันเปล่าประโยชน์อะค่ะคือเราเอาเวลานั้นนะคะมาพัฒนาน้องมาช่วยน้องเนี่ยเรายอมรับพัฒนาและแก้ไขอะคือเราว่าน้องอะจะจะไปได้ไกลถึงแม้ว่าน้องจะเป็นเด็กพิเศษเนี่ยแต่คือความพิเศษของเขานั่นแหละที่เข้ามาช่วยเราให้เราได้เรียนรู้อะ
ก็ยังไงก็ต้องอดทนคือเขาเขารู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้สู้ไปคนเดียว เราสู้กันทั้งครอบครัวไม่ใช่แค่เขาไม่ใช่แค่ผม พี่สาวเขาก็สู้
ยิ่งน้องเป็นอย่างนี้หนูจริงๆยิ่งรักมากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ดูแลตัวเองไม่ได้เราก็ต้อง ดูแลเขาให้ดีที่สุด
พอแล้วลูก เยอะเกิน ความรู้สึกที่แบบดูน้อง iPhone ในช่วงการเรียนการสอนก็จะมีเข้ามาเป็นช่วงบ้างไม่ได้ว่ามีตลอดเวลาเพราะว่าจริงๆแล้วคือเราออกมาทำหน้าที่ตรงนี้ดูแลเขาเนี่ยคือออกจากงานประจำมาเนี่ยก็คือเราก็ต้องการ support น้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแล้วเราอ่ะก็ไม่ได้ทำเพราะว่าเราอ่ะทำเพราะว่าหน้าที่ คือมันไม่ใช่ว่าหน้าที่คนเป็นแม่ต้องทำแบบนี้แบบนั้นแบบนี้พ่อต้องทำแบบนี้คือเราจริงๆเราทำด้วยความรักพ่อก็รักแม่ก็รักพี่สาวก็รัก ค่ะก็เลย ไม่ได้ทำเพื่อหน้าที่อะค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อ ไอโฟนนะครับ วันนี้จะมา อะไรครับพี่
จะมารีวิวทำความสะอาดรถครับ
จะมารีวิวความสะอาดนะครับท่านผู้ชม
ทำไมเราต้องเช็ดรถครับพี่ไอโฟน
เพราะว่ารถมันเปียกฝนตก ช่วยบ้านถูบ้านครับ
ถูบ้านเลยเหรอครับ
ล้างจานครับ
ล้างจานด้วยเหรอครับ
รดน้ำต้นไม้ครับ แล้วก็อย่าง ถูเตียงนอนนะครับ แล้วก็ ดันรถรถบรรรถตู้ครับ
เออปกติอะน้องเนี่ยเรียนในระบบใช่ไหมคะก็คุณแม่ก็จะไปส่งน้อง ทุกเช้าแล้วก็เย็นก็จะไปรับกลับแต่ด้วยความที่น้องเป็นเด็กพิเศษโรงเรียนที่รับน้องเนี่ยเรียนร่วมปกติอะจะอยู่ค่อนข้างไกลน้องก็จะมีความเหนื่อยล้าในการเดินทางซึ่งพอเวลาบ่ายสามโมงน้องเลิกเรียนคุณแม่ไปรับเนี่ยน้องก็จะมีอาการเหนื่อยเหนื่อยแบบเราเห็นได้ชัดว่าน้องเหนื่อยเพราะว่าน้องจะหลับบนรถบนรถที่ขากลับตลอดเวลาแล้วก็จะหลับยาวมาถึงที่บ้าน นี่ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่แม่มองเห็นว่าคือน้องอ่ะจะมีความเหนื่อยล้าแล้วบวกกับน้องต้องทานยากันชักทุกเช้าเย็นตัวยากันชักเนี่ยจะทำให้น้องอ่ะมีอาการง่วงซึมคือหลังจากทานตอนเช้าไปพอไปถึงโรงเรียนเนี่ยน้องก็จะมีอาการง่วงทำให้น้องอ่ะเรียนเข้ากับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะแบบไม่ไม่ทันตามเพื่อน ที่แม่คิดว่าจะให้น้องเรียนโฮมสคูลอีกตัวหนึ่งก็คือแม่ต้องการให้น้องอะค่ะมี part ของการได้ออกกำลังกายเพิ่ม part ที่แบบให้น้องอะเพิ่มทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ก็ยังเช่นพวกออกกำลังกายก็เลยคิดว่าการที่ให้เอาน้องออกมาทำโฮมสคูลเนี่ยแม่จะมีเวลาที่จะพาน้องอะค่ะไปทำกิจกรรมเสริมที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายหรือว่าได้เคลื่อนไหวร่างกายทำให้น้องไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆ ที่แม่มองเห็นว่าควรจะให้น้องเรียนโฮมสคูลเนี่ยคือน้องอ่ะเป็นเด็กพิเศษการเรียนรู้แบบเด็กทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมกับน้องน้องใช้ความจำในการจำรูปภาพจำตัวอักษรแต่ว่าน้องอ่านไม่ได้เขียนไม่ได้
ใจเรามาเธอยังไงอร่อยมาอยู่กับเธอ เพลงต่อไปแบบพี่ตูน
การสอนน้องนะคะก็จะแบ่งเป็น part ของโครงงานกล้ามเนื้อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทักษะชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเป็นกิจกรรมที่ท่องโลกอะค่ะ คือเรียนรู้ประสบการณ์นอกสถานที่เที่ยวแบบตามที่ต่างๆทั้งธรรมชาติหรือว่าเที่ยวทางการศึกษาค่ะ ก็จะเป็นในรูปแบบนี้ของการสอน
เราเราช่วยกันดูแลลูกนะครับเหนื่อยก็เหนื่อยไปด้วยกันเราก็มามองอยู่แล้วว่าเออเราเราจะทำยังไงแต่เวลาน้องยิ่งโตเนี่ยความเหนื่อยมันก็ยิ่งลดลงนะครับผิดกับตอนเขาเล็กๆอันนั้นเราผ่านพ้นวิกฤตช่วงนั้นมาแล้วถามว่าช่วยกันยังไงก็ support กันอยู่แล้วครับ
ปกติ support กันอยู่แล้วค่ะ คืออย่างถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณพ่อเขาก็คือ
มัน
support เต็มที่เลย เรื่องการขับรถพาน้องไปทำกิจกรรม คือไม่ว่าจะทั้งของ iPhone แล้วก็ของพี่สาว iPhone คือ main หลักเสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณพ่อเขาเต็มที่อยู่แล้ว ส่วนเวลาวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยหรือยันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คือแม่นี่คือเต็มที่อยู่แล้ว
ก็มองนี่เห็นนี่ อะไร
คนมาสลับกับเจ้ไหมล่ะเจ้ถ่ายโฟน
ไม่
อยากถ่ายคนเดียว
ดูเป็นผู้กำกับ
เป็นใครนะ
ผู้กำกับ
กำกับ
สอนอไหนครับ
ให้แม่ไปส่งสอนอนไป ขึ้นรถตู้
ได้แม่ขึ้นรถตู้ไปกับพี่เขาเลยนะ
อ่าทีนี้
ที่ไปลง
ผู้กำกับต้องแสดงให้นักแสดงดูว่าต้องทำยังไงอ่ะบอกที่อ่ะไปบอกอาเจ้ที่อาเจ้ให้ทำอย่างนี้นะอ่ะไปไปเป็นกำกับด้วย
ทำยังไง
เดี๋ยว
อ่ะ
ทำแบบนี้นะ
แบบไหน
ทำยังไงอ่ะ อ่ะหนึ่ง
หนึ่งสอง
การประคองน้องไปให้ได้ดีที่สุดนะคะก็สำหรับหนูหนูคิดว่าหนูต้องทำตัวเองให้ให้ดีพอที่จะสามารถดูแลเขาได้ก่อนก็คือ ก็ถ้าสมมติหนูโตขึ้นมาหนูมีการมีงานที่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็อยากจะเป็นเสาหลักแล้วก็ดูแลน้องเขาได้เพราะว่าหนูคิดว่าการพัฒนาของน้องอะดีขึ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่เด็กจนโตเขาก็ค่อยๆดีขึ้นมาในส่วนของพัฒนาการกล้ามเนื้อแล้วก็การเรียนรู้ของเขาต่างๆแล้วหนูก็คิดว่าเขาก็ถ้าได้เรียนรู้มากกว่านี้หนูว่าเขาก็น่าจะได้เติบโตขึ้นไปดีกว่านี้นะคะแล้วก็
สี่
ในเรื่องของการดูแลตัวเองหนูก็หวังว่า
หมุนด้วย อ่ะ
ในส่วนถ้าถ้าหนูไม่อยู่หรือว่า เขาเขาต้องอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้หนูก็หวังว่าเขาจะสามารถดูแลตัวเองได้ดีค่ะก็ กลัวว่าเขาจะดูแลตัวเองไม่ได้
ไม่ได้ห่วงห่วงน้องมากแค่ไหนจริงๆห่วงน้อง
ใช่ ก็มากเพราะว่าเขา ตอนเด็กๆคือเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย ต้องดูแลตลอด เพราะว่าบางทีเขาก็ไม่แข็งแรงก็ต้องต้องดูเขา จริงๆพ่อกับแม่ก็คุยกับหนูตลอด เพราะว่าเขาก็กลัวว่าเหมือนเขาต้องดูแลน้องตลอดก็กลัวว่าเขาจะไม่มีเวลาให้เราแต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูไม่เคยขาดอะไร เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ดูแลหนูตลอด support support ตลอด
Are you ready?
ค่ะ
อะไรอะพร้อมไหม
อ้าว
พร้อม
ห้าสี่สามสองหนึ่ง action
อ้าวแล้วนักแสดงอยู่ไหนอ่ะ
เราบอกว่า action ที่เราผิดตลอดเลย เราเป็นผู้กำกับ
อืมไม่คือแบบ เจ้อะเขาไม่รู้ไงโฟนต้องมาสอนเจ้ก่อนไง แล้วเนี่ยเจ้จะได้ทำเป็นไง อันนี้สีอะไรครับ
เฮ้ยสีอะไร
สีส้ม อันนี้เป็นกิจกรรมที่จะฝึกกล้ามเนื้อนิ้วนะคะ กับข้อมือแขน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือจะได้สมาธิ ในการที่น้องจะต้องนั่งเลือกสีมองสีว่าจะต้องคีบใส่
อืม
ภาชนะตัวสีไหน แล้วก็จะฝึกความ
เฮ้ย
อดทน
หรือว่าเหมือนมันนี้ดีกว่า
ใส่เร็วใส่เร็ว
ที่มันเราเต้น
อ้าวสีแดง สีแดงนี่ สีแดงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ
เรดอย่า
red
อย่าสีสีเขียวมากกว่า
สีเขียวอะภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรลูก
เออสีเขียว
green
green ถ้าสีส้มล่ะครับ
orange
orange สีม่วงอะครับ
purple
purple
แล้วในสีเขียว
อ่าแล้วก็จะบิดข้อมือ อ่ะ คนทำเองบ้าง โอเค
เอเก่งมาก
ให้ลงตะลิงด้วยดีกว่า
อ่าเอาช้อนก่อนเพราะว่ารถตักดินยังไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะถั่วเขียวเนี่ยก็คือจะช่วยฝึกให้น้องได้กำช้อนเนี่ยนิ้วก็คือจะแบบมีกำลังมากขึ้นการบิดข้อมือในการที่จะตักลงเนี่ยก็ช่วยให้ข้อมือน้องแข็งแรง
ใช่แล้วจะ ไปปะ
แล้วก็ฝึกสมาธิในการที่น้องจะต้องทำงานให้เสร็จแต่ละครั้ง
มาดิ จะไปดูด้วยยังไงอ่ะ
ขออีกนิดนึงได้ไหมอะโฟน
ที่กูจะได้กูก็รักไม่น้อยกว่าเขา แต่ให้ใจเราจะเป็นตัวเราที่แม่เสมอ รู้ทุกอย่างเลยนะให้ไว้เธอเข้ามาเจอเจอเข้ามา แต่ว่าตอนนี้
อันไหนครับ
อืม
เอาตอนนี้เหรอ ตอนอะไรเอ่ย หนุมานอาสาแปลงเป็นทศกัณฐ์มาทำลายพิธีหุงน้ำทิพย์
เลือกตอนนี้
อ่ะโฟนฟังนะ เดี๋ยวแม่เล่าให้ฟัง ทศกัณฐ์แค้นเหล่าเทวดาที่ตัดสินเข้าข้างพระราม
พลัง
จึงทำพิธีกลาไฟ ไหนโฟนดูพิธีกลาไฟเป็นยังไงครับ ดูสิเขาทำอะไร เอาดินเจ็ดท่ามาผสมกับปั้นเป็นรูปเทวดา แล้วโยนเข้ากองไฟ ตรงไหนกองไฟครับโฟนดู ทำให้เหล่าเทวดาร้อนดั่งไฟเผา พร้อมกันนั้นก็ทำพิธีหอกบิลพัทเรียนจนสำเร็จและเรียนเก่งมากเลย อินทรชิตหัวไวมาก จนพระฤาษีมีอะไรจะสอนลูก
มนต์ขลัง
มนอะไรลูก
กาละพระอาชี
กาละ มนกาละอัคคี ทำไมลูก
ซึ่งเป็น
มนที่บูอะไร
บูชาเทพภาษาดาวด้วยกัน
มีพระอะไรลูก
พระพรหม
พระ
พระศิวะ
และ
พระนารายณ์
อ่า บูชาเทพทั้งสามเสร็จแล้ว บำเพ็ญตบะเสร็จ เทพทั้งสามทำไมลงมาทำไม
ลงมาโดยพร
อำนวยพร พระอิศวรให้อะไรลูก
ให้
สอนอะไร
สำนักบาล
สอนพรหม
มา
อ่า แล้ว
อย่าแบกเลยตอนนี้
พระนารายณ์ล่ะลูกให้สอน
แบตจะหมดแล้วอย่าแบตเลยตอนนี้สาธุ
พระ
ขอให้แบตเป็นสีขาวด้วยเถิด อย่าให้แบตจะหมดตอนนี้ สาธุ
สำหรับบ้านอื่นที่มีลูกเป็นเด็กพิเศษนะคะ ที่สนใจจะทำโฮมสคูลจริงๆก็คือจะบอกว่ามันมันไม่ยากอะนะคะ เพราะว่าคือตัวแม่กับตัวพ่อค่ะ จะรู้จุดเด่นจุดด้อยของลูกเราดีอยู่แล้วว่าลูกเราอะ เด่นอะไรด้อยอะไร เราต้องเติมอะไรให้เขา เขาขาดอะไรที่เราต้องเสริม คือพ่อแม่เนี่ยรู้ดีที่สุดเลย แล้วพ่อแม่เนี่ยประกบน้องหนึ่งต่อหนึ่งทำให้มีความใกล้ชิดดูแลลูกแล้วก็ให้ความรักลูกได้อย่างเต็มที่ เลยเชื่อว่าการที่เด็กได้ความรักและได้ความเอาใจใส่จากพ่อแม่อย่างเต็มที่เนี่ย จะทำให้เขาเติบโตขึ้นแล้วแข็งแรง แล้วก็ เป็นคนที่มองโลกที่แบบ
ยักษ์เลี้ยง
สวยอะค่ะ คือแบบเป็น positive thinking เลย
ตัวเต้ก่อน
แจ๊ค
ไอ้
นับเลยครับ
หนึ่ง action สวยอ่ะ
สวยเหรอ
อืม สวยไหม ถึงแม่สวย
หมายถึงแม่สวย
อ่ะท่าต่อไป
ถ้าเราดูแลลูกปกติอย่างเงี้ย คือสิ่งที่กลับมาโอเคมันก็ชื่นใจระดับหนึ่ง แต่การที่เราได้ดูแลเด็กพิเศษอะเวลาเขาทำสำเร็จหรือ success สักอย่างเนี่ย คือสิ่งที่กลับมาหาพ่อกับแม่เนี่ย เรารู้สึกว่าแบบมันมหาศาล เพราะว่าเหมือนเราได้ดูแลเด็กที่แบบ เพิ่มขึ้นถึงสามคน แล้วสิ่งที่กลับมาเนี่ยมันทำให้แบบเรามีความสุขอะค่ะ
เอยพี่อยากยื่นแกดแพดหรือว่าสอบตรงเข้าที่ไหนอ่ะ
อืมเขาชอบแฟชั่นดีไซเนอร์อะ ว่าจะลองยื่นเข้าคณะศิลปกรรมศาสตร์ แต่ อืมช่างเถอะว่าแต่แกอะอยากเข้าที่ไหนอ๋อ
อยากเป็นนักข่าวแล้วก็อยากเรียนนิเทศด้วยแต่พ่อกับแม่นี่ดิอยากให้สอบตรงเข้าแพทย์อะ
ก็แหงสิพ่อแม่แกอะเป็นแพทย์ทั้งคู่เลยนี่
แต่ไม่ชอบนี่นา
เขาก็ไม่ต่างจากแกเลย
เอพิว ยังไงยังไงพ่อก็ไม่ยอมให้ลูกเรียนแฟชั่นดีไซน์นะ ลูกต้องเรียนวิศวะเท่านั้น
ก็หนูไม่ชอบนี่ค่ะพ่อ
อ้าว แล้วใครจะมาช่วยทำงานที่บริษัทพ่อล่ะฮะ ยังไงไงพ่อก็ไม่ยอมนะเอพิว
เวลาที่เด็กจะต้องเรียนรู้หรือจะเลือกทางเดินของตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาควรจะใคร่ครวญแล้วก็ตระหนักในตัวเอง คุณพ่อคุณแม่บางท่านถึงกับแอบไปเปลี่ยนวิชาหรือเปลี่ยนคณะที่ลูกจะเลือกเรียน เพียงเพราะเราอยากให้เขาเรียนในคณะที่เราชอบเท่านั้น
เอพิว แม่อยากจะบอกลูกนะว่า ลูกจะเลือกเรียนอะไรก็ได้แม่โอเคหมดเพราะนั่นมันคือชีวิตของลูก แต่สิ่งที่ลูกเลือกมันเป็นเรื่องของอาชีพ ซึ่งการที่ลูกจะเลือกเรียนอะไรเนี่ย มันจะกำหนดอาชีพ และอาชีพนี้แหละ มันจะอยู่กับลูกติดตัวไปตลอดชีวิต ส่วนพ่อกับแม่เนี่ย ไม่ได้อยู่กับลูกไปตลอดชีวิตนะ
เวลาที่ลูกของเราเนี่ยอาจจะยังมีวิธีคิดที่ไม่โอเค เราอย่าใช้วิธีการบังคับ หรือใช้วิธีการที่จะกำหนดชีวิตของเขากำหนดอาชีพของเขา และก็คิดว่าเขาน่ะคิดด้วยตัวเองไม่ได้ เพียงแต่เราจะใส่อะไรที่ทำให้เขาได้คิดด้วยตัวเองอย่างอิสระ และสิ่งที่เราใส่ไปก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เขาสามารถเอามาใคร่ครวญแล้วก็ตัดสินกับชีวิต แต่ถ้าท่านใช้วิธีการบังคับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เด็กหรือนาอยากบอกว่ามนุษย์ทุกคนน่ะควรที่จะมีเสรีภาพในการที่จะคิดแล้วก็ใคร่ครวญเพื่อชีวิตของเขาเองค่ะ
ลูกต้องตั้งใจคิด ตั้งใจเลือก เพราะสิ่งที่ลูกเลือก ลูกจะต้องรับผิดชอบมันไปตลอดชีวิต คิดดีๆลูกเลือกดีๆนะ
ขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณคุณพ่อที่เข้าใจหนูนะคะ
จ้า
อืม เลือกดีๆลูก คิดดีๆไม่เป็นไรหรอกอนาคตมันของเราเราเป็นคนเลือกนะลูกนะ <laughs>